ไข่ตุ้มทำให้มันเป็นไก่ตุ๊กตุ๊ก
ไก่กุ๊กกุ๊ก
ไก่กุ๊กกุ๊ก
อ่ะพูดใหม่
ไข่ตุ้ม ไข่ตุ้มทำให้มันเป็นไก่ ตุ๊กตุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
เอออ่ะเดี๋ยวน้องนาทัชชาทำไข่ต้มให้มันเป็นไก่กุ๊กกุ๊กไก่น้อยอ่ะทำเลยค่ะคุณ
อันนี้ก่อน ได้แล้ว
อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาโชว์หน่อยอ่ะยื่นหน้าเอามาให้ดูด้วย เอามาใกล้ๆมามาสิคะมามาไม่เห็นหันข้างนะหันข้าง หันข้างๆเออน่ารักไหม เสร็จแล้วอาหารมื้อเย็นของน้องนาทัชชา นี่ น้องไก่มีลูกเต็มเลย <laughs> ออกไข่เต็มเลย น้องนาทัชชาบอกโอ้มันทำไมมันมีลูกเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่มีลูกเยอะ
ก็มันลูกดกเขาเรียกลูกดกลูกเพียบเลยวันนี้น้องนาทัชชากินข้าวกับต้มจืดสาหร่าย มีลูกชิ้นด้วย เว้ยไม่ใช่ลูกชิ้นสิ ไข่นะ
ใช่
<laughs> ไข่ของลูกไก่ น้องนาทัชชาทำเองและน้องนาทัชชาก็บอกหนูไม่อยากกินมันเลยเพราะอะไร
เพราะมันน่ารักมันก็เป็นตัว
แต่ก็ต้องกิน เดี๋ยวดูซิไม่อยากกินแล้วจะกินหมดไหม
อร่อยดี
<laughs> เอออร่อยดีกินเข้าไป กินเข้าไปลูก กินได้เลยอาหารมื้อเย็น
เอา
เอาลูกชิ้นกัน
เอาไข่ ไก่มา ถ้าหนูกิน
กินจนเกลี้ยงแล้วยังมาลำพันอะไรอีกล่ะคุณ
หนูบาปไหมอ่ะหนูกินไก่จริงมา บาปไหมอ่ะหนูกินไก่จริง
รู้จักด้วยเหรอบาปอ่ะ
ก็รู้ บาปสิ